ฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นสนับสนุนนโยบายของภาครัฐเรื่องการ r Re s k i l l Upskill และ NewSkill ในกลุ่มครูและบุคลากรทางการศึกษาและขับเคลื่อน e education t ท a n s f o r m a t i o n ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยการจัดการเปิดชั้นเรียนระดับชาติครั้งที่15ในรูปแบบออนไลน์ ในครั้งนี้จะเน้นการไขความรับเรื่องความซับซ้อนของชั้นเรียนในยุคดิจิตอลอีโคโนมีท่านจะได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนจากกิจกรรมต่างๆมากมายโดยวิทยากรระดับชาติและนานาชาติได้แก่ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พาณิชย์จะมาเสนอ approach ใหม่เพื่อทาความเข้าใจความซับซ้อนของชั้นเรียนดอ,อร์เบนจลักษ์น้ำฟ้าจะมาเล่าถึงบทบาทของศึกษานิเทศกับการพัฒนาชั้นเรียนฐานสมรรถนะ ศาสตราจารย์โอฮาระยูทากะจากคันโตกากุอินยูนิเวอร์ซิตี้เจแปนจะมาอัปเดตความก้าวหน้าเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เทคบุ๊กจะเข้ามาช่วยและมีบทบาทอย่างไรในยุคโควิดและรองศาสตราจารย์ดรเมนทรีอินประสิ์ที่จะมาขยายความเรื่องการคิดขั้นสูงว่าเกี่ยวข้องกับ AI อย่างไรการเปิดชั้นเรียน7ชั้นเรียนโดยผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนานวัตกรรมการสอนจากต่างประเทศโดยอาจารย์ฮิโรยุกิอาเบะครูมืออาชีพจากประเทศญี่ปุ่น และโดยครูไทยที่ใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิดโดยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนชั้นเรียนแบบผสมผสานเพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ต่างๆการเสวนาการนําเสนอวิจัยในชั้นเรียนโดยครูที่นําการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิดไปใช้ในภาคปฏิบัติและพัฒนาให้เป็นการวิจัยในชั้นเรียนการนําเสนอ best practice โดยผู้อํานวยการโรงเรียนภายใต้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิดเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบสารคดีเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน BLC จากโรงเรียนในโครงการที่ใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิดนิรรศการเสมือนจริงผลงานของโรงเรียนในโครงการที่ใช้การศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิดและหน่วยงานอื่นๆ กว่า300มิทรศการขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมการเปิดชั้นเรียนที่จะเป็นกุญแจสําคัญในการไขความซับซ้อนของชั้นเรียนนวัตกรรมกว่า100ปีจากประเทศญี่ปุ่นและปีนี้จัดเป็นปีที่15ในระหว่างวันที่26-27มีนาคมนี้ในรูปแบบออนไลน์สามารถลงทะเบียนได้ที่ www.openclassthailand.com แล้วพบกันนะครับ